สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับห้าโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารค่ะ พวกเราเป็นสมาชิกของกลุ่มที่หกค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาชมพูเกตค่ะ
ดิฉันนางสาวหทัยชนกคำสอนค่ะ
ผมนายนฤเบศ บุญเพชรครับ
ดิฉันนางสาวจันจิดา สาธุพันธ์ค่ะ
ดิฉันนางสาววสิตาวันดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะทำการทดลองที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ สาม เรื่องเชิญชมการทดลองของพวกเรากันเลยค่ะมาพบกับการทดลองที่หนึ่งของเรากันเลยค่ะ การทดลองที่หนึ่งของเรามีชื่อว่าสนุกกับการลอยและการจมค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองก็คือดินน้ำมันสองก้อนที่มีขนาดเท่าๆกัน แล้วก็ภาชนะสำหรับใส่น้ำแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือนำน้ำเปล่าลงไปเทในภาชนะให้เต็มค่ะ จากนั้นเราก็จะนำดินน้ำมันสองก้อนที่มีขนาดเท่าๆกันมาปั้น ก้อนหนึ่งเราจะปั้นเป็นวงกลม อีกก้อนหนึ่งเราจะปั้นแผลให้แบนนะคะ พอปั้นเสร็จเราก็จะนำดินน้ำมันสองก้อนนี้ลงไปลอยในน้ำค่ะ ดินน้ำมันที่เป็นก้อนกลมจะจมน้ำ ส่วนดินน้ำมันที่เป็นก้อนแบนจะลอยน้ำ เนื่องจากวัตถุที่มีพื้นที่สัมผัสกับน้ำมากเท่าไหร่ หรือเข้าไปแทนที่น้ำได้มาก ความหนาแน่นของวัตถุจะลดลง และแรงลอยตัวจะเพิ่มขึ้น วัตถุจึงลอยน้ำได้ค่ะ ไปพบกับการทดลองที่สองของเรากันเลยค่ะ การทดลองที่สองของเรามีชื่อว่าไข่ดีหรือไข่เสีย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองก็คือไข่เสียหนึ่งฟอง แล้วก็ไข่ดีหนึ่งฟองค่ะ แก้วเปล่าสองใบ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือจะนำแก้วเปล่าสองใบนี้มาเติมน้ำให้เท่าๆกันค่ะ พอเติมน้ำเสร็จเราก็จะนำไข่เสีย ลงไปหย่อนในแก้วใบที่หนึ่ง แล้วก็นำไข่ดีลงในแก้วใบที่สอง จะสังเกตเห็นว่าไข่เสียจะลอยน้ำ ส่วนไข่ดีนั้นจะจมน้ำ เนื่องจากไข่เสียจะมีอากาศอยู่ในไข่ ซึ่งเป็นเหตุให้ไข่เสียไข่จึงลอยน้ำได้ค่ะ ส่วนไข่ดีนั้นก็จะจมน้ำดังภาพที่เห็นค่ะ ไปพบกับการทดลองที่สามของเรากันเลยค่ะ มาพบกับการทดลองที่สามของเรากันเลยค่ะ การทดลองที่สามของเรามีชื่อว่าน้ำนำแสง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองก็คือขวดน้ำที่ใสค่ะ แล้วก็กรรไกรที่ใช้สำหรับเจาะรู แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องไฟในกรณีนี้เราจะใช้ไฟของโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าสะดวกต่อการหาจัดหาค่ะ จากขวดที่เราเตรียมไว้เราก็จะนำมาเจาะรูให้เป็นวงกลมเหนือที่ฐานขวดประมาณเล็กน้อย แล้วก็เราก็จะใช้น้ำเติมลงไปในขวด โดยใช้มืออุดที่รูไว้ จากนั้นเราก็จะใช้ไฟฉายส่องลงไปที่ขวดด้านตรงข้ามกับรูที่เราเจาะ แล้วเราก็จะเปิดปากรูออก จะสังเกตบริเวณปลายสุดของน้ำที่ไหลออกมาจากการทดลอง เมื่อเราส่องแสงไปในน้ำแสงสามารถเดินทางมาตามลำน้ำได้จนถึงปลายของน้ำ ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่กล่าวว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรง แต่ในการทดลองนี้ถึงแม้ว่าสายน้ำจะโค้งแต่แสงก็เดินทางมาตามน้ำได้ค่ะ ที่หกของเราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ